ตรงนี้บ่
อันพอได้ลิ้นครับปู่
เนี่ยมันทางนี้คือกันล่ะ ลิ้นสามมื้อแล้ว
<laughs> ครับผม
พร้อมมาเตรียม
เดี๋ยวนะครับ อาจารย์ครับ เดี๋ยวมาเลยฮะ ในจุดแป๊บนึงครับปู่ เดี๋ยวละ เดี๋ยวนะครับปู่นะ แป๊บนึงนะครับ
เออ
เอาละปู่ครับ เดี๋ยวเอาเนี่ยมาจดนะปู่ <laughs> พอดีว่าได้เอาไว้ใกล้ตัวกันนะครับท่าน
เออ บ่ทันพร้อมเตีย
พร้อมแล้วครับปู่
อ๋อ พร้อมแล้วบัดนี้
ครับ
เอา มื้อนี้มาโค้งสุดท้ายอัน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาตัดให้เด้อ
ครับผม โค้งสุดท้ายผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
แม่น เพิ่นตัดให้ 78 หางเดียว
ครับผม
แม่น อีกคู่หนึ่งอะ เดี๋ยวแต่เอฟซีตัดเอา
ครับ
84 48 นั่นน่ะ เพิ่นตัดให้แต่แค่ 78
78 นะครับ อันนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ 78 เนี่ย
แม่น ผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม
ครับ เลขสองตัวแล้วก็ 68
68 นำนะครับ
แม่น
เดี๋ยวของปู่เปลี่ยนแปลงบ่ครับ
บัดนี้ของปู่ก็มีวิ่ง 6 เนาะ
ครับผม
วิ่ง 6 68
มี 68 นะครับ
68 69
69
60
60
แต่ก็มา 60 กับ 61 เนาะ
ครับ 60 61 นะครับผม
บัดนี้ก็เลขสามตัวก็ 46 เอ้ย 45 เอ้ย 546
546
แล้วก็ 625
625
มื้อนี้มาโค้งสุดท้ายก็
ครับผม
68 เออ 68 ลงไว้นั่นก็ มื้อนี้ก็เอากับ 28 เด้อ เอ้ย 25 เด้อ
25 นะครับ
เออ มื้อนี้เลขสามตัวตัดให้ 25 หางเดียว
สามตัวที่ตัดให้ 25 หางเดียวนะปู่เนาะ
แม่น
โอ้ เลขสามตัวนะครับ ตัดให้ 25 ครับผม
อีกกัน 65 ก็ให้เอฟซีมันเอา
65 เอฟซีมันเอา
แม่น
ก็สิมีเลขผู้ใหญ่ใจดี 78 นะปู่
แม่น
78 76 นะครับ เออ 78 68 นะครับ
แม่น
ครับผม แล้วเลขปู่นี่ให้วิ่ง 6 นะครับ
แม่น
มี 68 69 60 61 นะครับ
แม่น
ครับ แล้วก็มีเลขสามตัวนี่ ปู่ให้มามี 546 625 เดี๋ยวปู่ก็ตัดให้เลขสองตัวนี่ตัดให้ 25 กับ 65 นะปู่
แม่น
ถูกต้องเบิดเนาะครับเนาะ
ถูกต้อง
ครับผม เป็นโค้งสุดท้ายนะปู่ในงวดนี้นะครับเนาะ
แม่น โค้งสุดท้าย
ครับผม
ต้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ เอฟซีก็ได้
ครับผม ขอบคุณปู่หลายๆ นะครับ ที่มาแบ่งปันแนวทางทางช่องหมอรวยนะครับ ขอบคุณช่องหน่อไม้นะปู่ ครับผม
เป็นแนวทางที่เราละ
ครับผม ขอบคุณปู่หลายๆ ที่แบ่งปันนะครับ ขอเอฟซีโชคหมานนำหลวงปู่หน่อยเด้อครับเด้อ ในวันนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ระหว่างหมอรวยกับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ เป็นเลขโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์นะครับ หมอรวยได้เอามานำเสนอพี่น้องนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ 78 68 นะครับ แล้วก็เลขพระอาจารย์ 546 625 25 และ 65 นะครับ เพิ่นตัดให้พร้อมก็เป็น 68 69 60 61 นะพี่น้อง เอานะครับ ผู้ใดติดตามแนวทางของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ ก็ลองเสี่ยงโชคกันเด้อพี่น้องนะครับ มักตัวใดก็คัดเอานะครับ เป็นเลขโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์แล้วเด้อนะครับ หมอรวยก็ได้นำเสนอนะครับ เป็นแนวทางโค้งสุดท้าย มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นแนวทางด่วนๆ นะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็ลองคัดเบิ่งนะครับ สำหรับแนวทางของพระอาจารย์ เลขโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์นะครับ หมอรวยก็ได้มาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องนะครับ สำหรับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ ฝากพี่น้องเอฟซีนะครับเด้อนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ มาแบ่งปัน เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ ได้รับชมเลขโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์นะครับ เพิ่นให้เกียรติมาแบ่งแนวปันแนวทางให้หมอรวยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ปกติแล้วหมอรวยก็บ่เคยได้สัมภาษณ์เพิ่นนะครับ เพิ่นแบ่งปันแนวทางมาให้หมอรวยนะครับ มาแบ่งปันพี่น้องเอฟซี หมอรวยก็ยินดีหลายนะครับ ที่ได้เป็นสะพานบุญให้หลวงปู่นะครับ หลวงปู่ร่มโพธิ์นะครับ และผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เป็นเลขบ่หลายคู่นะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นคัดให้มาแล้วนะครับ สำหรับเลขหลวงปู่นะครับ ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ มักตัวใดก็จัดนะครับ บ่มักก็ผ่าน สำหรับแนวทางของพระอาจารย์ หมอรวยกะมื้อนี้มาทางนครพนมนะครับ พอดีพ่อพระอาจารย์เพิ่นเสียชีวิตนะครับ ก็เลยได้มาไว้อาลัยนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับพ่อพระอาจารย์นะครับ เดี๋ยวหมอรวยจะเบิ่งนะครับ อายุเพิ่นให้แล้วก็เลขฝาโลงนะพี่น้องนะครับ หามีโชคมีชัยนะครับ หาเพิ่นอยากให้ลูกให้หลานนะครับ มีโชคมีชัย ส่วนพ่อเราก็เป็นคนใจบุญสุนทานนะครับ ทำบุญนำดีนะครับ ซอยพระอาจารย์สร้างวัดสร้างวานะครับ เดี๋ยวหมอรวยจะลองเบิ่งอายุและเลขฝาโลงมาฝากพี่ฝากน้องนะครับในวันนี้ เดี๋ยวไปตามกันนะครับ เดี๋ยวหมอรวยก็พาติดตามเบิ่งแนวทางไปนะครับ สำหรับเลขพ่อพระอาจารย์ที่เสียชีวิตนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ลองชมเลขพระอาจารย์ร่มโพธิ์โค้งสุดท้ายก่อนเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นให้มาแนวทางแบบด่วนๆนะครับ สำหรับเลขพระอาจารย์ร่มโพธิ์โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง เพิ่นคัดมาดีแล้วเด้อนะครับ เพิ่นว่าคัดมาเน้นๆแล้วนะครับ สำหรับแนวทางของหลวงปู่ในมื้อนี้นะครับ อ้าวนะครับ ให้โชคให้หมานกันนะครับ หมอรวยกะหาแนวทางมาให้คือเก่านะครับ สำหรับแนวทางเด็ดๆดีๆดังๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ พระอาจารย์ร่มโพธิ์เพิ่นก็ให้เกียรติมาแบ่งปันแนวทางให้ช่องหมอรวยนะครับ ต้องขออนุญาตเว้าจักหน้อยเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าขั้นต่ำคือ 8 นาทีนะครับ สำหรับคลิปนะครับ ของยูทูบเด้อพี่น้องนะครับ พระอาจารย์ร่มโพธิ์เพิ่นมานะ ให้มานะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีคือ 7876 นะครับ ส่วนอาจารย์ร่มโพธิ์คือ 546 625 นะครับ เพิ่นก็ตัดในสามตัวให้นะ คือ 25 65 นะครับ ส่วนเลขสองตัวบนล่างนี่คือ 68 69 60 61 เป็นเลขโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ เอาพี่น้องให้โชคให้หมานกันนะครับ สำหรับแนวทางในงวดนี้ของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ หมอรวยก็มาเป็นสะพานบุญให้ด่วนๆเด้อพี่น้อง ให้โชคให้หมานกันนะครับ ขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องหมอรวยช่วยได้พารวยนะครับ แล้วก็ช่องหมอรวยรวยทรัพย์นะครับ แล้วฝากอีกน้องใหม่อีกช่องหนึ่งนะครับ คือช่องหมอรวยชี้ทางรวยนะครับ เป็นช่องใหม่ช่องหนึ่งของหมอรวยนะครับ เนื่องจากว่าช่องหมอรวยรวยทรัพย์มีปัญหา